เมื่อเป็น User ระดับจังหวัดเราจะมีสิทธิ์ในการล็อกข้อมูลในการกรอกของ OTOP ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ และก็ OTOP นววิถี ฟีเจอร์การล็อกข้อมูลจะมี 2 ระดับ คือระดับอำเภอกับระดับจังหวัด เมื่อเราเลือกระดับอำเภอ อำเภอที่เราเลือก เช่นด่านมะขามเตี้ย เมื่อเรากดปุ่มล็อก ฟอร์มของข้อมูล OTOP หรือตลาดจะถูกล็อกทันที จะไม่สามารถเข้ามากรอกได้ จะกรอกได้อีกครั้งเมื่อเรากดปุ่มปลดล็อกก่อน ถ้าเราต้องการล็อกทั้งจังหวัดหรือทั้ง 13 อำเภอ เราสามารถกดปุ่มการล็อกข้อมูลระดับจังหวัดได้ เมื่อเรากดปุ่มล็อก ข้อมูลทั้งหมด 13 อำเภอ จะถูกล็อกไม่ให้กรอก ถ้าเราต้องการให้ User กรอก ให้เรากดปุ่มปลดล็อก User ก็จะกรอกได้เหมือนเดิม